โซลิงเกอร์สายจิ้มห้ามพลาดหนึ่งสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็คือมีดคลินั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ ก็คือมีด Kitchen นะครับ critical บวกสามสิบนะ อีกอันหนึ่งก็คือมีดคลินะครับ เป็นเอ่อ Dagger of Counter นะ ซึ่งโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น อ่า ซึ่งพลังโจมตีก็มากกว่าเกือบสองเท่าเลยนะครับ แล้วก็ยังมี critical ที่ติดตลอดด้วยนะ ติดตลอดผ่านตลาดนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใส่มีดคลิอยู่นะครับ มีดคลิเนี่ยทำให้ critical ขึ้นไปเป็น เก้าสิบเอ็ด เลยนะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราผมใส่เป็นมีดครัว Kitchen นะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ นั่นหมายความว่าต่างกันถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวนะ หรือเรียกง่ายๆว่ามีด Kitchen Knife เนี่ย หรือมีดครัวเนี่ย ก็คือเรียกว่ามีดคลิ แต่ถ้าเกิดเราใส่เจ้าตัว Dagger of Counter นะครับ เราจะไม่เรียกว่ามีดคลิธรรมดานะ เพราะว่ามันสามเท่าไง มันก็ต้องเรียกว่ามีดคลิคลิคลินะ อ่า ไป เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับว่ามีดคลิกับมีดแม่ครัวทำครัวเนี่ย เอาตัวไหนดีใช้ได้ไหม หรือจะต้องไปจัดงบไปที่มีดคลิเลยนะครับ ซึ่งราคาก็น่าจะลงแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับ ขอ buff ด้วยครับพีทนะ ไป ผมก็จะกด เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่มี buff วี ไอ พี นะ ก็เลยกดเป็นสเตทกับ เอ จี ไปเนาะ ยาเร่งนะครับ ปุ๊บ ยาแดงนะ ปุ๊บ ลองสังเกตดูนะครับว่าเราจะเริ่มจากมีดคลิก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค มาเริ่มทดสอบกันนะครับ กด skill ธาตุก่อนนะนะครับ แล้วก็กด อ่า ตัวคาฮินะ คาฮินี่ก็คือจะทำให้เรานะฮิวตัวเองได้โดยใช้ เอช พี มาฮิวนะครับ มา เอ๊ะ ได้ยินเสียงมันอยู่ไหนวะ นี่เจอแล้วเจออ่า โอเคนะครับ ปุ๊บ อ่า ลองดูเห็นไหม เมื่อกี้ไม่ติดเคลียร์หนึ่งถูกไหมครับ โอ้ เจอสองตัวเลยนะ อุ้ย สามตัวเลยนะครับผม ของผมเนี่ยก็จะตี miss บ้างนะ ถูกไหมครับ เพราะว่าผมมี dex แค่หนึ่งเองนะเพื่อนๆ ถือว่าน้อยมากนะครับ ตีเร็วก็อยู่ที่ เอ พี ดี ของเรานะครับ ซึ่งสามารถดันไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้นะ โดยการอาจจะใช้เจ้าตัวบาทนะ มาเดินตามนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้บาทบาทเดินตามเร็ว เราต้องใช้ skill ของโซลิงให้บาทก่อนนะ โอเคนะครับ มาทดสอบอีกตัวนึงนะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีบอกว่า เอ๊ะ ทำยังไงให้ critical มันแบบเกินร้อยเลย ให้มันติดทุกดอกเลยนะครับ ง่ายสุดก็คือพีทเรานี่แหละครับ เราเอาพีทมา buff อยู่แล้วใช่ไหม เออ เราพีทเดินตามเลยนะครับ ดูนะ ผมก็แค่ใส่กอเลียนะครับ ไปปุ๊บ เห็นไหม ตอนนี้ critical เราหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะครับ นั่นหมายว่าทุกดอกเราจะติด critical แล้วถูกไหม เห็นไหมครับ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เอาพีทเดินตามนะครับ กดกอเลียจบเลย โอเคมา ทีนี้เรากลับมาที่ตัวเจ้ามีด knife มีด kitchen นะ มา ตอนนี้คลิจะเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ รวมกอเลียด้วยนะครับ ปุ๊บ อ่า โอเค ลองดู อ่าถามใจดูนะครับว่ามันโอเคไหมนะ ลองดูก่อนนะ test test ดูนะครับอีกตัวหนึ่งปุ๊บ นะครับมันก็ติดประมาณ ก็คือรวมกอเรียด้วยมันก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนั่นหมายความว่ามันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอืมประมาณนั้น <laughs> โอเคมาสรุปกันง่ายๆก่อนนะครับผมสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันว่า ถ้าเกิดใครอยากจะใช้มีดที่เป็น Kitchen Knife เนี่ยมันไม่เพียงพอกับการติด Critical เลยนะดีไม่ดีนะเพื่อนๆเอามีดที่เป็นอย่างเช่นเอ่อพวกบวกเจ็ดกาดิอุสสามมดอาจจะแรงกว่าโดยที่ไม่ต้องเน้น Critical ก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็แต่ผมไม่มีทดสอบนะขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่แบบตัดสินใจจะซื้อมีดคลิ ไม่ใช่คลิธรรมดาด้วยนะคลิคลิคลิ ก็ต้องบอกว่าคุ้มนะผมว่าน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาตอนนี้ราคาก็น่าจะลงด้วยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยเพราะว่าจะได้คลิแบบสะใจสะใจไวโจเลยทีเดียวนะ มาอันนี้มาเพิ่มเติมให้สำหรับเพื่อนที่แบบสายงบน้อยสายฟรีเนี่ยเราจะต้องสร้างบาทขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งเออบาทแดนนะครับก็ใส่ skill บาทแดนไปปั๊บนะครับเห็นไหมทีนี้ผมเข้าพรีสแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาพรีสมาเนี่ยเอ่อ เอ บี ให้เนาะปุ๊บธรรมดานี่เลยนะครับ มา ทีนี้เราก็จะได้บาทนะครับบาทเราจะเต้นเลยนะ อ่าเราจะใช้บาทเต้น skill นี้นะครับปุ๊บโอเคนะจะทำให้ค่า เอ พี ดี เราเพิ่มสูงขึ้นนะครับลองดูนะ เมื่อกี้จากร้อยเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบหกหรือเปล่าร้อยแปดสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับก็เพิ่มเป็น เอ่อร้อยเก้าสิบอย่างง่ายดายเลยนะครับมา เดี๋ยวนี้เราลองไปตีดูนะว่าร้อยเก้าสิบนี่มันโหดแค่ไหนนะครับ แล้วที่สำคัญบาทจะเดินเร็วนะเดินปกติเลยนะครับตามเราทันอยู่แล้วนะครับ มา คือถ้าปั้นบาทมาได้สอง skill เลยนะบากีกับ skill นี้แต่ถ้าเกิดเราปั้นเอ่อ blacksmith มานะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะ blacksmith ไม่ต้องเดินตามด้วยนะแต่ว่าข้อเสียก็คือ เวลามันน้อยกว่าแล้วก็ blacksmith เนี่ยเราจะต้องเดินกลับมาเอา skill ตลอดเลยนะครับ skill ก็จะมีเหมือนกันนะเป็น skill ที่ทำให้เราโจมตีเร็วนะครับเอ๊ะเหมือนมันได้ยินเสียงเนี่ยเจอแล้วนะครับตี เห็นไหมครับตีเร็วไหม นะครับ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่ของเพิ่มนะใช้ skill ของบาทนะครับเนี่ย เราก็สามารถทำวิธีนี้เก็บเลเวลได้เรื่อยๆนะ แต่ว่าก็ข้อเอ่อข้อสังเกตก็คือเราจะต้องไป map ที่ เราไม่ได้เน้นวิ่งนะครับอย่างเช่น map แมวน้ำเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เราจะเดินซะมากกว่าถูกปะเออเราจะไม่ค่อยวิ่งนะครับอ่าโอเคมอนหายเมื่อกี้นะครับ อ่าเราเจอแล้วนะครับเต้นเลยนะครับแล้วก็จิ้มเลยนะครับเห็นไหม เอ พี ดี เราอย่างโหดนะครับ อืม โอเคนะครับปุ๊บ ตีเร็วมากเลยอันนี้คือ damage จะต้องบอกว่ามันแรงได้อีกนะถ้าเกิดเรามีปาร์ตี้นะครับ อืม เห็นไหมครับ ก็เอาเป็นว่า ถือว่า จิ้มกันสนุกนั่นแหละนะ จิ้มกันสนุกสนานเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าบทสรุปก็คือ เพื่อนๆที่จะใช้นะครับ มีดคลิเนี่ย ไม่ใช่คลิธรรมดาคลิคลิคลิเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดีเอาเรื่องเลย คลิได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่มีดคิเช่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคลิเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายสายที่แบบว่าประหยัดงบ คือแบบโอ้โหอยากซื้อมีดคลิมากนะครับ เอามาเล่นจิ้มสนุก ซื้อปุ๊บงบหมด ก็ต้องบอกว่า เอ พี ดี ยังสามารถทำได้จากเจ้าตัว บาทนะ แล้วก็ใช้ skill Soul Link ช่วยนะครับ เป็นเคล็ดลับเพิ่มนะ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปซื้อพวก เอ พี ดี ที่มันราคาแบบ ห้าสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มาทำให้เพื่อนดูแล้วกัน ให้เป็นไอเดียไงว่าลองเอาไปปรับใช้กับ status แล้วก็ของใช้เพื่อนๆ ให้มันเหมาะสมกับแต่ละคนนั่นแหละนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เราจะได้มีอะไรดีมาพูดคุยกัน ผมจะ stream ในแทบทุกวันแหละนะครับ ประมาณสามทุ่ม ก็อย่าลืมติดตามกันเด้อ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  โอเคสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์เอ้ยไม่ใช่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผมไป